เฮ้ยดาวเท้าด่านนี้ชอบ ป้องกันนี่ชอบมาก ขออยู่เอ อยากอยู่เอ ใครดูกลางอ๋อเทพเกียรติ สวย โอ้ใส่ว่าง เอยิงมานัดหนึ่ง
นางไม่รู้ว่าเขามา
อ้าวตายเหรอ เอเมื่อกี้ปล่อยไว้ได้เพราะว่าวางเคมอลแล้ว แบงค์ดูเอลกับไอ้นี่เหรอบีเหรอ
ยาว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 
หมดเลยเหรอ
เชี่ยตกใจเลย
อ้อมบ้านให้ดีไหม
สองตัวเลยพี่
เฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายได้ไง
แม่งมายาวแต่มาไหนวะเนี่ย
มันเจ็บแล้วนี่เมื่อกี้ เฮ้ยเอไว เอไวเอไว เจ็บหนัก โอ้ยเจ็บเจ็บ มีตัวนึงเจ็บแล้ว แบงค์ แบงค์จุดวางเออไม่ใช่แบงค์เออสตางค์ดีกว่า บอกเป็นแบงค์ตลอด อ้าวสตางค์ไม่มีสบายเหรอ เมื่อกี้เกิดช้าด้วย ไอ้เมื่อกี้ไม่เกิด ระวังโดนบีไวนะห้องเอไวอะไรอย่างเงี้ย ระเบิดมาจากหลังเอ แต่ โอ้ มาสู้กับพี่ยังเร็วเป็นร้อยปีน้อง อยู่ตรงไหน กลางเหรอ หรือว่าบ้านกลาง หนึ่งหัวรู้สึกดี ไม่ไหวก็บอก เฮ้ยเอมา เลยมีเอหลังเอตัวหนึ่ง เฮ้ยแม่งอยู่หลังเออยู่หลังอยู่หลังเอยิงเห็นยิง แม่งก็เห็นละ โอ้ย หลังเอตัวท้ายมั้งเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้เกือบตายเหลือหก แม่งระวังเคมอแล้วอ่ะ อยู่ที่เดิมคงไม่เป็นไร L L L U L ไปแล้วเพื่อเรา ถ้าเก็บสองได้ก็
ยาว เจ็บน่าจะเจ็บแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยคิดระยะไกล
ไม่คิดว่าโดนตัวหน้ายิงนะเมื่อกี้ สตางค์ไอเนี่ยเปอร์เซ็นต์แคร์มัน92%ละ มีเอโล่งจังวะ ได้ยินเสียงแล้วแป๊บนึง อุ้ยแบงค์มาช่วยหน่อย กระสุนจะหมด สวย มันไม่ค่อยยัดเอเลยตอนนี้ น้อง เก็บเกมไปดูเก็บเกมไปดูเดี๋ยวดูกลางกับไอ้นี่ให้ เฮ้ย
ห้องไม้หนึ่ง
ตามไม่โดน
โอ้ ไหนวะเนี่ย โอ้บันได
ขึ้นมาปาดไม่โดน
ทิ้งเอเลยไม่ดีไหมเนี่ย เดี๋ยววางเคมอไว้แล้วทิ้งเอเลยดีกว่าไหมเนี่ย เขายิงกระจกไว้ จะได้เห็น
พี่น็อตระวัง
นี่แกสั้นแม่งโล่งเลย เดี๋ยวไปอ้อม L ให้ เฮ้ยแม่งอยู่ห้อง L นี่ไงเห็นเลย
Bomb has been planted.
เพิ่งเล่นครับ กำลังจะมองกำลังยืน ครับ เสร็จแล้ว
ล็อกนี่เฟี้ยวเลย
Bomb defused. Win.
สวยงาม เอ้า